สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมา ปลูกผักนะคะ สาวจะลงใบ ต้นกะเพราอันนี้นะคะ แล้วก็ต้นแมงลักนะคะ ที่ปลูกในกระถางสาวยังไม่ได้แยกเนาะสาวก็จะเอามาลงข้างกำแพงตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วนะคะ ปลูกผักข้างกำแพงก็จะดีนะคะ เพราะว่ากำแพงเขาจะเก็บความร้อนไว้นะคะ เวลากลางคืนเขาก็จะ ระบายความร้อนออกมานะคะ ตอนที่อากาศเย็นๆ ต้นไม้ก็จะไม่เป็นอะไรนะคะเนาะ ก็ขุดดินตรงนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขุดเป็นหลุมๆไว้แบบนี้เนาะ พอไม่พอยังไงค่อยขุดเพิ่มนะคะสาวก็จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ ก่อนปลูก อันนี้ก็เป็นปุ๋ยเม็ด ใส่ลงไป ในหลุมนะคะ แล้วก็จะผสมกับดินแล้วก็อุ้ย เยอะจัง อันนี้ก็เป็นปุ๋ยไบโอที่ซื้อ ตามห้างนะคะ อันนี้ก็เป็นกะเพรานะคะเราก็จะลงกะเพราก่อนเนาะ มาดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ช่วงนี้พยากรณ์อากาศก็บอกว่าอากาศก็จะ เย็นลงแล้วนะคะ ก็จะไม่ร้อนมาก ที่ผ่านมาร้อนมากเลย เป็นกระถางแบบนี้นะคะสาวก็ จะลงแบบนี้ไปเลยเนาะ ด้วยความที่ขี้เกียจแยก ไม่มีพื้นที่เยอะนะคะ ลงแค่นี้ไปก่อน ต้นเล็กๆก็ยังมีเลย เสียดายจัง ต้องมาตัด ใบออกอีกนะคะ อันที่จริง เดี๋ยวลงไปก่อนนะคะ ค่อยมาตัดใบ เราก็เพาะใส่กระถางดอกไม้ที่สาวซื้อมาเนาะ ต้นเล็กแบบนี้ อันนี้เขาไม่รอดหรอกค่ะ เอาออกไปเลยเนาะ ไม่ได้แยกนาน นี่ รากเขาก็เยอะดีอยู่นะคะ ก็จะลงแบบนี้เลย เพราะว่า ถ้าลงหลุมละต้นก็จะดีนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีพื้นที่เนาะ ก็ลงแบบนี้ไปเลยนะคะ หรือจะแยกแบบนี้ก็ได้ อุ้ย แยกแบบนี้ แล้วอีกอันนึงก็ลงอีกหลุมหนึ่ง เดี๋ยวสาวขอทำต่อก่อนนะคะ ยอดเขาเยอะใบเขาเยอะเดี๋ยวตัดออกก่อนนะคะ เราก็เด็ดใบออกนะคะ นี่เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ก็2 ทุ่มแล้ว ตอนออกมาไม่ได้ดูนาฬิกานะคะเนาะ ก็จะลองปลูกต่อตรงนี้ให้เสร็จเลยนะคะ อาจจะเสร็จแต่กะเพราเนาะเพราะมืดแล้ว แมงลักไม่แน่ใจว่าจะปลูกทันไหมนะคะ เพราะตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวขอปลูกต่อก่อนนะคะ ก็มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปลูกต่อให้เสร็จก่อนนะคะ อันนี้ที่ลงดินเมื่อคืนนี้นะคะ วันนี้ตอนเช้าก็มาดูก็โอเคอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมง เอ้ยไม่ใช่ 16 นาฬิกานะคะ 4 โมงเย็น 4 โมงเย็นจะ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ ต้นนี้ต้องเอาไม้มาพยุง นี่นะคะ ก็ดูโอเคดีอยู่นะคะ กะเพรา อันนี้สาวปลูกทั้งกระถางเลยนะคะ ที่สาวเพาะไว้เนาะ ไม่ได้แยก อันอื่นก็จะแยกนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ก็เด็ดไปออกไปทำกับข้าวนะคะ กะเพราโหระพาหรือใบแมงลักหรือมะเขือพริก ผักชีอะไรพวกนี้นะคะ ผักไทยที่นี่ก็จะราคาแพงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นใบแมงลัก ต้นแมงลัก ผักอีตู ผักอีตูนะคะ นี่ เมื่อวานสาวปลูกตอนมืดแล้วเนาะ อันนี้ไม่ได้ตัดดอก ก็ต้องมาลุ้นนะคะว่าเขาจะโตไหม ต้องเอาใบแบบนี้เขาออกนะคะ เนี่ย ใบที่อยู่ตรงเนี้ย ใบที่แตกใหม่เขาจะได้ขึ้น ได้มีอาหารเลี้ยงนะคะ ตอนสาวทำเมื่อคืนมืดแล้วสาวมองไม่เห็น นี่ ต้องเด็ดออกนะคะ เขาจะได้สวยๆ จะได้แตกใหม่สวยๆ วันนี้ก็แดดดีนะคะ วันนี้ฝนยังไม่ตก ส่วนอันนี้ก็เป็น <laughs> ต้นแมงลักที่เหลืออยู่นะคะ สาวเอาปุ๋ยใส่ เมื่อวานนี้แล้วก็ ปล่อยให้อยู่ในกระถางอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยแยก อันนี้มะระ พริกกำลังแดงนะคะ แล้วก็เยอะมาก
สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ